บิวได้มาทำ แบรนด์KRITTIYAนะคะ ด้วยกับความตั้งใจแล้วก็เนียดว่าอยากจะให้มุสลิมนะคะ มุสลิมะนะคะ ได้ใส่ชุดได้แต่งกายด้วยกับชุดที่ มีความ สวยงามแล้วก็ ให้ออกมาในลักษณะของความเก๋ไก๋นะคะ แล้วก็ ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามนะคะ ก็เป็นการเปิดร้านนะคะKRITTIYAนะคะ เป็นร้านแบรนด์เสื้อน้องใหม่นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือเนี่ยพี่ๆนะคะมากันเยอะแยะนะคะตามยินดีกับหนูนะคะ
ครับ
ค่ะ ของในร้านค่ะของในร้านก็จะมีการออกแบบนะคะ
อือฮึ
ออกแบบโดยดีไซเนอร์แล้วก็หนูนะคะ ร่วมกันค่ะ
อืม
โดยมีinspiration จากความเป็นKRITTIYAอยากให้ ในคนมุสลิมอะค่ะ มีการแต่งตัวที่มีการ พัฒนาการแต่งตัวให้เหนือระดับขึ้นไปอีกอะนะคะ
อือฮึ ครับ
ก็คือพอแบบนั้นก็คือตอนนี้นะคะ ขอรบกวนจะดูในร้านนิดนึงค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีการออกแบบ
ครับ
ชุดนะคะ เป็นชุดออกงานได้นะคะ
อืม
หรูหราเรียบนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นออกแนวสไตล์ เปรี้ยวๆนะคะสีแดงเฉิดฉายนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นแนวสุขุม
อือฮึ
ไปนะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ มีแป้งทาหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็ เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆนะคะ ของมุสลิมเรา
อืม ครับ
นะคะ เอามาประดับบนศีรษะก็ได้นะคะ
ครับอ่าฮะ
ค่ะพี่
ครับแล้วก็เห็นว่ามีกระเป๋าด้วยเหรอ
ค่ะมีกระเป๋าจากทางด้านนู้น
อ่าฮะอ๋อครับพาผ่านไป
อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ ใส่สบายๆลำลองในร้านนะคะ
ครับแล้วก็อ้าวไปชมอีกมุมโอ้โห
ก็จะเป็น กระเป๋านะคะ
ครับ
น่ารักน่ารักค่ะ
อือหือ มีกระเป๋าโอ้โหสวยสวยงาม นะครับอ่าฮะอือฮึอ๋อนี่มุมกระเป๋า มุม
เป็นหนังนะคะเป็นยางนะคะ อันนี้ทนมากเลย
ครับ อือฮึ
ค่ะ แล้วก็จะมีโทษนะคะ เป็นหมวกนะคะ แบบนี้
อืม
ค่ะ ก็คือเข้ามาในร้านของเราจะมีทั้งผ้าคลุมผมทั้งหมวกทั้ง inner ทั้งครบเซตอะค่ะ
ครับ
แต่งได้นี่นะคะ อยู่ที่สถานีพัฒน์ค่ะพัฒนาการ 25 นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็คือแบรนด์นะคะ จะเป็นชื่อของเพจKRITTIYA BANGKOKนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0816115773 ค่ะ พบกันค่ะ โอเค